เช้านี้ที่หมอชิ
ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ต่อมาเป็นปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่นะคะต้องบอกว่าคนร้ายเนี่ยไม่รอดจนมุมถูกจับได้ในที่สุดนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายปั่นจักรยานเข้าไปขโมยรถกระบะของหญิงสาวคนหนึ่งอ่าแต่ว่าไม่รอดตำรวจจับกุมตัวไว้ได้ไปดูภาพขณะปฏิบัติการนี้ค่ะ
อ่า
ลงออกมา เร็วเร็วเร็ว ทำใจมือก่อน เดี๋ยววุฒิเหมือนเนอะ
เนี่ยคุณผู้ชมไม่รอดเลยนะคะเป็นภาพนาทีระทึกที่ตำรวจล้อมจับโจรปั่นจักรยานเข้าไปขโมยรถกระบะนะคะเป็นตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดลำพูนไปพร้อมอาวุธครบมือเลยค่ะกระจายกำลังปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเอื้ออาทรก่อนเข้าจับกลุ่มตัวนายอนุสรณ์หรือแม็กชาวอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง คือคนร้ายเนี่ยก่อเหตุขี่รถจักรยานไปขโมยรถกระบะของหญิงสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่จอดไว้ในหอพักในตำบลเวียงยองอำเภอเมืองลำพูนเมื่อเช้าตรู่ของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ต้องหาให้การว่าวันเกิดเหตุช่วงหกโมงเช้านะคะตัวเองก็ปั่นจักรยานไปที่หอพักของผู้เสียหายซึ่งก่อนหน้านี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปพร้อมกันผู้ก่อเหตุปั่นจักรยานเข้าไปนะคะซึ่งหอพักนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้เขาเคยเช่าอยู่ด้วยก็คงจะรู้ที่มาที่ไปของทางเข้าทางออกของหอพักเป็นอย่างดีนะคะก็ตั้งใจเลยค่ะจะเข้าไปขโมยถังก๊าซไปขายแต่เห็นประตูหลังบ้านเช่าของผู้เสียหายไม่ได้ล็อกไงก็เลยงัดเข้าไปค้นลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งไปเจอเข้ากับกุญแจรถกระบะ ก็เลยเปลี่ยนใจไม่ขโมยและถังก๊าซขโมยรถกระบะแทนดีกว่าจากนั้นค่ะก็เอารถไปขายในกลุ่มรับจำนำรถเชียงใหม่ลำพูนราคา เก้าหมื่น บาทโดยนำรถไปจอดไว้ที่หน้าห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่แล้วเหมารถโดยสารมาส่งที่บ้านพักในจังหวัดลำพูนก่อนที่จะถูกจับเนี่ยแหละค่ะ นี่ถอยรถกระบะออกมาแล้วนะคะหลังจากที่เข้าไปรื้อค้นกุญแจที่โต๊ะเครื่องแป้งของผู้เสียหาย โอ้แล้วก็ขับออกไปแบบนี้เลยทางฝั่งของผู้เสียหายพาไปดูจุดที่จอดรถกระบะอยู่หลังบ้านค่ะก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยกลับมาจากทำงานกะดึกมาถึงบ้านไม่เห็นรถจอดอยู่หัวใจเนี่ยตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยค่ะคราวนี้มาดูที่ประตูหลังบ้านก็พบว่าถูกงัดก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดนะคะไปดูภาพก็เห็นคนร้ายปั่นจักรยานมาขโมยรถลักษณะเหมือนคนที่เคยมาเช่าหอพักเดียวกันนะคะไปฟังเสียงเจ้าของรถค่ะ
ที่รู้จักนะคะ
ครับ
เขาเป็นคนบ้านเดียวกับคนที่เราสงสัย
อืม
เขาก็เลยไปหาสืบข้อมูลมาให้ว่าชื่อนี้แล้วก็อยู่อยู่พื้นที่ไหนอยู่จังหวัดลำปางอำเภอแจ้ห่มตอนเขาเข้าไปปุ๊บเขาเห็นโต๊ะเครื่องแป้งเขาก็เปิดลิ้นชักมาแล้วก็เจอกุญแจรถ
ครับ
เพราะว่าหนูเอากุญแจรถใส่ลิ้นชักไว้
อ๋อ
พอเขาเจอกุญแจรถเขาก็บอกว่าเขาก็ออกมาเลยแล้วก็ขับรถออกไปเลย
ครับ
เขาไม่ได้รื้อค้นหรือเอาอะไรอย่างอื่นไปเขาให้การกับตำรวจว่าเขาจะมาเอาถังแก๊ส
ครับ ครับ
แต่ตำรวจก็บอกว่าเอาไปได้ยังไงเพราะว่าเอาจักรยานมาถังแก๊สมันหนักสิบห้ากิโล
หลังเกิดเหตุตำรวจตามไปยึดรถกระบะที่จอดทิ้งไว้ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ เอามาคืนเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคนร้ายถูกควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต